นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์หรือนกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์แอฟริกัน ชื่ออังกฤษ Sacred ibis African sacred ibis ชื่อวิทยาศาสตร์ Threskiornis aethiopicus เป็นนกน้ำขนาดใหญ่อยู่ในวงนกช้อนหอยและนกปากช้อนหรือ Threskiornithidae นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์มีความยาวลำตัวถึง 82 เซนติเมตร มีขาที่ยาวและปากที่โค้ง อาศัยอยู่ตามหนองบึงและทุ่งหญ้าใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยหากิน โดยอาหารหลักได้แก่แมลง กบ หอย ไส้เดือนดิน และสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กทำรังวางไข่ครั้งละ 2-3 ฟอง เป็นกลุ่มบนต้นไม้ใหญ่ร่วมกับนกจำพวกอื่นๆ เช่น นกกระยาง นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์ กระจายพันธุ์ทั่วทวีปแอฟริกาตั้งแต่แอฟริกาใต้ ซาฮาราลงมาและบางส่วนในตอนใต้ของอิรัก เป็นนกที่ชาวอียิปต์โบราณนับถือเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่มาของชื่อ ที่ปรากฏอยู่เป็นประติมากรรม และซากที่ฝังในโถข้างเสาโอเบส ปัจจุบันสามารถพบได้ทั่วไปตามอุทยานแห่งชาติ และเขตอนุรักษ์ต่างๆ ทั่วทั้งทวีปแอฟริกา เดิมทีนกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์ไม่มีในประเทศไทย แต่ต่อมาสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ได้นำเข้ามาเลี้ยงไว้แบบเปิดในบริเวณสวนสัตว์ทำให้นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์บินออกมาหากินตามทุ่งนาใกล้เคียง จึงทำให้กลายเป็นนกประจำถิ่นชานเมืองกรุงเทพมหานครไปแล้ว ในสุสานอียิปต์โบราณ มักเต็มไปด้วยซากมัมมี่นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเวลา 664 ก่อนคริสตกาลจนถึงคริสต์ศักราชที่ 250 ว่ากันว่า ชาวไอคุปจะดักจับนกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งที่อยู่อาศัย ตามธรรมชาติมาเป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าตอกซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในยุคนั้น ในโบราณสถานทั่วอียิปต์บรรดานกมัมมี่เหล่านี้ จะเรียงซ้อนกันจากพื้นจดเพดานเรียกว่ามีการสละชีวิต นกป่าจำนวนหลายล้านตัวทว่าที่ยังเป็นปริศนาก็คือวิธีที่ชาวอียิปต์โบราณจับนกได้จำนวนมาก บางตำราโบราณระบุว่าอาจมีการทำฟาร์มเลี้ยงนกในระยะยาว ล่าสุด แซลลี่วาเซฟนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยกริฟฟิธในออสเตรเลีย และเพื่อนร่วมงานเผยว่าได้รวบรวม DNA ของมัมมี่นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์ 40 ตัว จากสุสานอียิปต์ 6 แห่งมีอายุราว 2,500 ปี และอีก 26 ตัวอย่างของนกยุคใหม่ทั่วทวีปแอฟริกา มาลำดับข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมด และนำข้อมูลมาเปรียบเทียบความหลากหลายทางพันธุกรรม ระหว่างประชากรนกป่ากับนกที่ถูกนำไปสังเวยในพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าต่อ นักวิจัยเผยว่านกถูกเลี้ยงในฟาร์ม จะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำ เพราะการผสมพันธุ์ของประชากรนกถูกจำกัด แต่ในทางตรงกันข้าม การศึกษานี้พบว่าความหลากหลายทางพันธุกรรมของมัมมี่นกช้อนหอยศักดิ์สิทธิ์นั้น คล้ายคลึงกับพวกนกป่าในปัจจุบัน ชี้ให้เห็นว่านกไม่ได้มาจากการทำฟาร์ม แต่เป็นการทำให้เชื่องในระยะสั้น ซึ่งนกน่าจะถูกเลี้ยงธรรมชาติ หรือเลี้ยงไว้เฉพาะช่วงเวลาของปีที่มีพิธีบูชาเทพเจ้า จากผลการศึกษาที่พบว่าชาวอียิปต์โบราณจับนกช้อนหอยมาจากธรรมชาติเพื่อทำการบูชายัญ และทำมัมมี่โดยเฉพาะถูกเผยแพร่ในวารสารวิทยาศาสตร์ PLOS ONE เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2019 โดยแซลลี่วาเซฟ จากมหาวิทยาลัยกริฟฟิน ประเทศออสเตรเลีย เป็นที่ทราบกันดีว่า ภายในสุสานของชาวอียิปต์จะมีมัมมี่ของนกช้อนหอย ซึ่งถือเป็นนกศักดิ์สิทธิ์รวมอยู่ด้วย และมีสัตว์อยู่หลากหลายมากเช่นแมว จระเข้สุนัข โดยในช่วง 664 ปีก่อนคริสต์กาลถึงคริสต์ศักราช 250 การจับนกช้อนหอยมาบูชายัญเป็นพิธีกรรมสำหรับ เทพถอด เทพผู้มีศีรษะเป็นนกช้อนหอย เมื่อพิธีบูชายัญเสร็จสิ้น ก็จะนำมาทำเป็นมัมมี่ภายหลัง และจากการค้นพบในโบราณสถานทั่วอียิปต์ มัมมี่นกเหล่านี้จะเรียงซ้อนกันจากพื้นสูงจรดเพดาน ยาวนับกิโลเมตรตามความยาวของสุสาน ซึ่งคาดว่ามัมมี่นกช้อนหอยทั้งหมดมีจำนวนมากกว่าล้านตัว ส่วนวิธีที่ชาวอียิปต์จับนกได้เป็นจำนวนมากนั้นยังคงเป็นปริศนา ในความเชื่อของอียิปต์โบราณวิญญาณมนุษย์แบ่งออกเป็น 5 ส่วนได้แก่ 1. เรน ชื่อ BA อัตลักษณ์และบุคลิกภาพ วิญญาณที่ออกจากร่างในรูปของนก คอ แก่นแท้ของตัวตน วิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด ชุด เงา โซไอบีหรือ JB หัวใจ และนอกจากนี้ยังมีวิญญาณอื่นอีกเช่น H ผีหรือวิญญาณที่มีอำนาจในรูปของนก หรือจิตที่อยู่กับร่างกาย โดยที่วิญญาณแก่นแท้ของผู้ตายออกจากศพ จะปรากฏตัวในรูปของ BA กลายเป็นนกหรือตัวอรหันต์นกที่มีหัวเป็นคน บินไปสู่โลกหลังความตายเหมือนดังความฝัน ระหว่างวิญญาณผู้ตายท่องเที่ยวไปทั่วในรูปของ BA ญาติพี่น้องก็จะนำศพมาทำพิธีทางศาสนาและทำมัมมี่ จากนั้นจะนำร่างศักดิ์สิทธิ์ของผู้ตายไปเก็บไว้ในสุสาน หรือพีระมิด ซึ่งสร้างไว้เพื่อชี้ให้ดวงวิญญาณของผู้ตาย เดินทางไปสู่โลกหลังความตาย โดยชาวอียิปต์เชื่อว่าวันหนึ่งวิญญาณของผู้ตายในรูปนกหรือ BA จะกลับมาเยี่ยมร่างกายเดิมของตน โดยบินอยู่เหนือพีระมิด การสร้างพีระมิดของอียิปต์จึงได้รับแรงบันดาลใจมาจากระบบจักรราศีและดาราศาสตร์ในสมัยนั้นที่กลุ่มดาวโอไรออน ในอารยธรรมอียิปต์ถูกมองว่าเป็นเทพโอไซริส เทพหลังความตาย ผู้เป็นมัมมี่ตนแรกในตำนานโดยชายาของพระองค์เทวีแห่งมนตราไอซิส เป็นผู้คิดค้นวิธีการทำมัมมี่เพื่อชุบชีวิตพระองค์หลังจากที่พระองค์ทุกพระอนุชาเทพเสตคา ดังนั้นชาวอียิปต์โบราณจึงรู้วิธีการทำมัมมี่ และสร้างพีระมิด
ให้ทำมุมสัมพันธ์กับกลุ่มดาวโอไรออนและดาวเหนือหรือ Ursa Minor Reference from Virginia Davis.
1985 ซึ่งก็คือเทพฮอรัสพญาเหยี่ยว นกส่งผีขวัญของอียิปต์คือเทพแห่งท้องฟ้าผู้พาดวงวิญญาณของคนตายนั่งเรือของเทพเจ้า เทพแห่งดวงอาทิตย์ข้ามแม่น้ำแห่งความตายไปสู่ยมโลก ที่ที่เทพอานูบิส กลุ่มดาวสุนัขใหญ่ จะพาวิญญาณของผู้ตายไปหาเทพโอไซริส กลุ่มดาวนายพราน เพื่อที่จะชั่งความดีและความชั่วกับขนนกแห่งความจริง ต่อหน้าเทพโอไซริส ก่อนส่งวิญญาณผู้ตายไปยังนรก หรือโลกมืด หรือสวรรค์โลกสว่าง นอกจากนี้อียิปต์ก็ยังมีความเชื่อเรื่องการกำเนิดใหม่ หรือกลับชาติมาเกิด โดยวิญญาณบริสุทธิ์หรือแก่นแท้คอ อาจจะได้รับอนุญาตให้มาเกิดใหม่ โดยมีนกเบนยู หรือนกกระสาอียิปต์ God of Reborn หรือนกฟินิกซ์แห่งอียิปต์และเทพฮอรัส เป็นผู้นำหรือส่งดวงวิญญาณเหล่านั้นมาเกิดใหม่ โดยอาศัยเรือของสุริยเทพรา ข้ามแม่น้ำแห่งชีวิตที่ขวางกันระหว่างโลกหลังความตายและโลกมนุษย์ เป็นไปได้ว่าความเชื่อเรื่องแม่น้ำแห่งความตาย ทางช้างเผือก เรือหรือนกส่งผีขวัญไปสู่โลกหน้า และการเวียนว่ายตายเกิดของคนสมัยโบราณ ถูกเชื่อมโยงกับดวงดาวบนท้องฟ้า และดาราศาสตร์มาก่อนยุคประวัติศาสตร์ทุกอารยธรรม เพียงแต่การตีความและนิทานที่สร้างขึ้นรับรองนั้น มีรายละเอียดต่างกันไปตามแต่ละวัฒนธรรม ในยมโลกของอียิปต์ผู้ตายจะต้องประกาศความดีที่ตนเคยทำเอาไว้ครั้งที่ตนยังมีชีวิตอยู่ พร้อมทั้งประกาศว่าตนไม่เคยทำความผิดบาป 42 ประการเช่นไม่เคยชักชวนให้ผู้อื่นเสียคน ไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใคร ไม่เคยกล่าวคำเท็จ ไม่เคยเบียดเบียนผู้อื่น ไม่เคยฉ้อฉล ไม่เคยสั่งฆ่าผู้ใด ไม่เคยฆ่าใคร ไม่เคยลบหลู่ดูหมิ่นพระเจ้า และไม่เคยทำในสิ่งที่พระองค์รังเกียจเป็นต้น ผู้ตายจะต้องประกาศสิ่งเหล่านี้ต่อหน้าเทพโอซิริส หากสิ่งที่ผู้ตายพูดเป็นความจริง ขนนกของเทพีมาอาจจะหนักกว่าหัวใจของผู้ตาย นั่นก็ถือว่าผู้ตายได้ผ่านการทดสอบ และได้เข้าไปอยู่ในโลกสว่างของเทพเจ้ารา ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ไม่รู้จักจบจากสิ้น แต่ถ้าสิ่งที่ผู้ตายพูดเป็นเท็จหัวใจของผู้ตายจะหนักกว่าขนนกของเทพีมาอาจ หรือขนนกแห่งความจริงที่เรียกว่ามอด นั่นก็ถือว่าผู้ตายเป็นวิญญาณบาปไม่ได้ผ่านการทดสอบ และผู้นั้นจะถูกเผาด้วยไฟของเทพอสูรอามัตและวิญญาณของผู้นั้นจะตกลงไปสู่โลกมืด ดินแดนแห่งนั้นจะเป็นที่ที่ผู้ตายจะไม่ได้รับแสงสว่าง และยังเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยจระเข้และสัตว์ร้ายขนาดยักษ์มากมาย วิญญาณคนบาปจะได้รับความทุกข์ยากและความอดอยากหิวโหย ชาวอียิปต์โบราณเองเชื่อว่านกฮูกเป็นสัญญาณของลางร้าย หรือพลังด้านมืดของยมโลก ดังนั้นมัมมี่นกฮูกที่ขุดค้นพบก็จะอยู่ในสภาพถูกตัดหัวออกทั้งหมด ในบางส่วนของโลกนกฮูกเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นลางร้าย พวกมันเกี่ยวข้องกับความตายและความล้มเหลว ในส่วนอื่นๆ ของโลกพวกเขาทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง ในสมัยกรีกโบราณเทพธิดาอาธีนามักแสดงภาพร่วมกับนกฮูก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของภูมิปัญญา แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันกับเจ้านกศักดิ์สิทธิ์ของชาวอียิปต์โบราณ แล้วทุกคนคิดว่าชาวอียิปต์โบราณเขาทำยังไงถึง สามารถจับนกได้เป็นล้านล้านตัว เอามาทำนกมัมมี่ได้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ ผมก็ขอฝากทุกๆ คนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ให้กับเราเสียงปักษาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ